ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ญ่าจะพาไปรู้จัก กับพฤติกรรมส่วนตัวของน้องเฟรดี้กันนะคะ ไปดูความน่ารักของเขากันเลยค่ะ ไปค่ะ
เฟรดี้ เฟรดี้ครับ อุ๊ย นอนอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ นอนอย่างนี้เลยเหรอ นี้เลยเหรอ ฮะ โอ้โห เมนคูน แมวที่ตัวยาวที่สุดในโลก ตัวใหญ่ด้วย16 สัปดาห์ทำไมใหญ่จังเลย 17 สัปดาห์หรือยังเธอ ฮะเฟรดี้ เฟรดี้ ฮะ โอ้หล่อจุงเลย หล่อจังเลยครับ โอ้โห หล่อมากๆเลยครับ หล่อมากๆเลย ว่ามัวเห็นสเก็ต ว่ามัวเห็น สกอร์แค่แล้วพอมัวเข้ามา อยู่ยุยโอ้ยยุยยุยยุย ยุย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 
รักพี่มิกกี้ดีกว่าไหมฮะ รักพี่มิกกี้ดีกว่า รักพี่มิกกี้ดีกว่าไหมฮะ เฟรดี้ได้ข่าวว่าซนมากใช่ไหมครับ เมนคูนเป็นแมวที่ตัวใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับหูตั้งเชียว หูตั้งเชียว ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คิดถึงกันป่ะเนี่ย คิดถึงกันไหมฮะ คิดถึงกันหรือเปล่า บอกซิ พี่อ้วนไปไหนพี่อ้วนอ่ะพี่อ้วนมอลลี่ไปไหนพี่อ้วนมอลลี่ เขาเล่นกับหนูไหม ฮะเขาเล่นกับหนูไหมเขาไม่เล่นกับหนูเลย ใช่ไหมเพราะหนูดื้อใช่ไหมครับ ฮะเพราะหนูดื้อใช่ไหม พี่มอลลี่ก็เลยไม่เล่นด้วยเลย ใช่ไหมครับ ทุกคนดูมอลลี่ <laughs> มอลลี่หนีไปซ่อนอยู่ข้างบนขี้เกียจเล่นกับน้อง นึกเลยว่าจะหนีพ้นนั่นไปละเฟรดี้ นั่นนั่นโอ้โหอยากออกกล้องขึ้นมาเชีย ขึ้นมาเชียนะ ฮะ เมนคูนทั้งสองเลยนะคะ แต่ว่า เฟรดี้นี่เป็นน้องนุชสุดท้องเลย ตัวเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวมากกว่าตัวอื่นค่ะเพื่อน นั่นคือมอลลี่อยู่ข้างบนค่ะ มอลลี่เขาจะชอบความเป็นส่วนตัว เป็นผู้หญิงสวยที่ชอบความเป็นส่วนตัว มอลลี่สวยใช่ไหมคะ มอลลี่สวย มอลลี่มั่นใจ แต่หารู้ไหมมอลลี่อ้วน มอลลี่เป็นอีอ้วน ใช่ไหม นี่คือใครเนี่ยฮะ ใครอะเนี่ยฮะ ใคร ฮะ17 สัปดาห์แล้วสิเราอะฮะ ไม่ได้16 สัปดาห์ละ17 สัปดาห์แล้วเราอะฮะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ฮะ ใช่ไหมครับ โอ้โห จะลงหรือเปล่า จะลงไหมเฟรดี้ เฟรดี้จะลงไหมครับ ฮะ เฟรดี้จะลงไหม โอ้โห มีกระไดให้ขึ้นด้วยนะ มีกระไดด้วยเนี่ย นี่ โอ้โห นี่ มีกระไดให้ขึ้นด้วย นี่ กระโดดโย่ทีเดียวขึ้นไปข้างบนเลย เพราะความที่เขาตัวใหญ่แล้วก็ยาวเพื่อนๆ นู่นมอลลี่ แล้วตอนนี้นี่คือพ่อรูปหล่ออยู่ตรงนี้ พ่อรูปหล่อ <laughs> พ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อ 17 สัปดาห์แล้วเฟรดี้ ฮะ ดูแอร์ซุนอัว แอร์ระหรือ สังเกตนะคะว่ามือเขาจะยาวมาก มือขาเขาจะยาวมากค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นแมวตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ พันธุ์เมนคูนเนี่ยค่ะ ซึ่งเฟรดี้นี่คือสายเลือดเขา 100% เมนคูนค่ะเพื่อนๆ ทั้งแม่และพ่อมีใบการันตี มีใบรับประกันนะคะเพื่อนๆ ว่าเขาเป็นเมนคูน 100% สายเลือด 100% จ้ะ เพราะนั้นเขาจะตัวใหญ่มาก นี่ 17 สัปดาห์แล้วนะ แล้วก็เป็นแมวที่ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวยาวที่สุดในโลกอ่ะเพื่อนๆ เมนคูน แล้วก็น่ารักด้วยจ้ะ น่ารักจ้ะ ใช่ไหมเฟรดี้ ขนนุ่มมากค่ะเพื่อนๆ ขนยังไอ้นั่นอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย จะเล่นเห็นไหม จะตะปบ เห็นไหม แต่คือเขาจะเล่นนะคะ เขาเป็นเด็กอะ เขาอยากเล่น น่ารักใช่ไหมคะเพื่อนๆ เหมือนสิงโตน้อยอะ พ่อเขารักมาก นั่น นั่น อะไรอะ ใครมา ใครมา ใครมาครับ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวยาวมากเลยค่ะเพื่อน 17 สัปดาห์
มาดูมอลลี่ นี่คนสวยอยู่นี่ คนสวยอยู่นี่ นี่ มอลลี่ มอลลี่4 ขวบนะเพื่อนๆ แต่มอลลี่จะไม่ค่อยยุ่งกับใครค่ะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัว ส่วนตัว ส่วนตัว มอลลี่ทำไมทำหน้าบูดหน้าบึ้งเยี่ยงนี้ฮะโกรธใครมาจ๊ะ แม่คุณทูลหัว โกรธใครมาจ๊ะ โกรธใครมายะล่อน มีความเป็นส่วนตัวสูงมากเวอร์
นั่น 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 ตัวป่วน เพื่อนๆดูเฟรดดี้นะ คือมิกกี้เขาจะมาหาพี่ย่าไง กระโดดใส่เขาเลยเมื่อกี้อ่ะ มิกกี้ลูก กี้ครับ กี้ไปไหนมาลูก กี้ไปไหนมา คิดถึงรู้ไหมครับ โอ้ยครับผม ครับผมลูก มาทางนี้สิ กล้องอยู่ทางนี้ หนูจะไปทำไมข้างหลัง เนี่ย ดาราหน้ากล้องอยู่นี่ นี่ ดาราหน้ากล้องของจริง ของแท้ น่ารักไหมเพื่อนๆ น่ารักมาก มิกกี้ตาสวยมาก เคี้ยวดังก๊อบๆเลยอ่ะ เธออย่าเหยียบฉันนะ ใครก็ไม่รู้ล้อหล่อ นี่ กินแต่อาหารเม็ดค่ะ คุณผู้ชม เนื้อสัตว์ก็ไม่กินค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
แมวจำศีล
<laughs>
แปลกเหมือนกันเขา ก็เป็นคน พม่ามัวมั้งน่าจะแมว ดีแล้วได้มาอยู่กับน้อยบุญนะ
โอ้ยน่ารักเหมือนหนูเลย ขนก็นุ่มนิ่ม พี่ย่าจะไม่จับเขาในช่วงเวลาที่เขากินนะเพื่อนๆ คือไม่อยากไป bother เขาไม่อยากไป disturb เขาอะค่ะ ให้เขากินแบบมีความสุขสนุกสนาน ใครว่าดำปืดเลย ใครว่าดำปืดเลย ตัวยาวมาก จ้า <laughs> มิกกี้ มิกกี้ลูกเอ้ยคนเก่ง รักที่สุดรักที่สุดเลยคนเนี้ย
ได้แค่นี้เอง
โอ้ย
ไม่มีอะไร
อาจารย์มันจะโรแมนติกขนาดนั้น
จ้า
ดูหูดูหู หูนางสวยนะจ๊ะ อีอ้วนเอ้ย ดำพลืออยู่นี่ ผมชื่อมิกกี้ครับ ผมอายุ3 ขวบครับผม เห็นผมแล้วอย่าวิ่งนะครับ ผมน่ารักครับ ผมตาสวยรูปหล่อพ่อรวยแม่สวยปิ๊งปิ๊ง
ฉันไม่เข้าวัดเลยดิฉันอยากจะใส่อะไรดี ฉันเป็นจีวร